วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์ และก็ เทคนิค และก็ขั้นตอนการทำนาไร้สารพิษนะครับ การทำนาไร้สารพิษนะครับ เบื้องต้นนี้ อันดับหนึ่งอันดับแรกนะครับ ต้องเตรียมดินก่อนนะครับ คือพื้นที่เราอะต้องใส่ปุ๋ยวัตถุอินทรีย์เยอะๆนะครับ เบื้องต้นก็มีแนะนำคือหนึ่งอย่างคือเราจะปลูก ปุ๋ยพืชสดก็ได้นะครับ คือหนึ่งคือปอเทืองนะครับ เราก็หว่านแล้วก็ไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ แล้วก็อันดับสองก็คือหา หรือว่าจะเอาเมล็ดถั่วเขียวเมล็ดถั่วเหลืองมาหว่าน แล้วก็เพื่อที่เก็บเมล็ดแล้วก็ เราก็เอากากไว้ทิ้งไว้ในนานะครับ อันนี้คือการเตรียมนะครับ อันดับสามถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เราก็ไปหาอินทรีย์วัตถุ ที่เรามีนะครับในสวนนะครับ คือต้นกล้วยบางเอามาสับสับมาโยนไว้ในนาเราแล้วก็ไปหาเศษวัชพืชต่างๆขนมาในนาให้ได้ไร่ละอย่างน้อยประมาณ1 ตัน ถ้าได้2 ตันหรือ 2,000 กิโลเนี่ยยิ่งดีครับ อันนี้คือเราก็ต้องเตรียมดินให้พร้อมก่อนที่จะไปทำนานะครับ ครับ อันนี้เบื้องต้นเราก็ต้องทำอย่างนี้นะครับทำนาไร้สารพิษเราถึงจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำนา คือเราจะทำนาหว่านหรือทำนาดำก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ หรือว่าจะนาโยนนาหยอดนาอะไรก็ได้ครับ แต่ปัญหาเรื่องการทำนา คือปัญหาหญ้าครับ ส่วนใหญ่คนจะกลัวหญ้าครับ การทำนานะครับ ผมก็มีเทคนิคว่าการทำนาคืออายุประมาณ1 เดือนนะครับหญ้ากับต้นข้าวอ่ะมันจะ ขึ้นมา พอๆกันหรือว่าต้นหญ้าจะสูงกว่าต้นข้าวอีก ประมาณ1 ศอกนะครับ อายุประมาณ1 เดือนมันจะสูงประมาณ1 ศอก ผมใช้เทคนิคโดยการตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าคือ ประมาณตัดครึ่งหนึ่งของ ศอกหนึ่งครับ เราก็ให้เหลือประมาณ1 คืบนะครับ เราตัดหมดทั้งหญ้าทั้งใบข้าวนะครับ ตัดหมดเลย ก็ตัดให้ทั่วที่ทางในสวนเราเลยครับ ตัดหมดเลยครับ ครับ อันนี้คือตัดจะแก้ปัญหาหญ้าได้ดีครับ เพราะว่าต้นข้าวจะ เติบโตไวกว่าต้นหญ้าแหละครับ ทีนี้ ตัดแค่วันเดียวนี้ต้นข้าวมันก็จะแตกขึ้นมาเป็นประมาณ1 นิ้วเลยครับ แค่วันเดียวนะครับ ทีนี้อายุได้ประมาณสัก40 วัน แล้วก็ใส่ปุ๋ยพืชสดครับ คือเราไปหาต้นหยวกกล้วย หรือต้นผักบุ้งที่มียอดอ่อนนะครับ หรือว่าไปหาต้นสาบเสือ หรือว่าไปหาต้นหญ้าวัชพืชสดๆอ่ะ ที่มันขึ้นได้ง่าย แถวแถวในสวนเราครับ เรามาทุบมาปั่นเอาน้ำมันนะครับ เรามาคั้นเอาน้ำแบบน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นเลยครับ เรามา คั้นมากรองเอาน้ำแต่สมุนไพรฤทธิ์เย็นนะครับ แล้วมันเราก็เอามา ผสมกับ น้ำสมุนไพรในตัวเราครับ เอามาผสมกันแล้วก็เอาไปฉีดพ่นครับอายุประมาณ40วันนะครับฉีดพ่นนี่คือเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับเพื่อที่จะเร่งให้มันยาวยืดได้ไวขึ้นนะครับเพื่อที่จะหนีต้นหญ้านะครับอันนี้คือเทคนิค คือจะหนีต้นหญ้าและเทคนิคกันต่อไปอายุประมาณจาก50วัน50วันนี้ต้นข้าวจะเริ่มตั้งท้องแล้วจะเริ่มแทง ช่อดอกขึ้นมานะครับ ช่อดอกขึ้นมานี้เราก็จะเร่งป้องกันเชื้อราในข้าวนะครับ เราก็เอา เปลือกมังคุดที่เรากินเสร็จอะเราก็ขยำขยำให้เละนะครับเอาไปหมักกับน้ำสมุนไพรในตัวเรานะครับหรือว่าเอาข่าแก่ๆ เราทุบให้ละเอียดครับแล้วไปหมักกับน้ำสมุนไพรในตัวเราครับประมาณ7วันหรือถึง1เดือนได้ยิ่งดีครับแล้วไปผสมน้ำฉีดพ่นทั่วแปลงเรานะครับเพื่อที่ป้องกันเชื้อราอันนี้คือ เบื้องต้นนะครับคือป้องกันเชื้อราในก่อนแล้วก็พออายุได้อีกประมาณ70วันถึง90วันเนี่ยข้าวจะเริ่มเป็นช่อรวงเพื่อที่จะกลายเป็นเมล็ดนะครับเพื่อที่จะโน้มลงมาขั้นตอนนี้เราก็มีเทคนิคว่าเราจะให้เมล็ดเต่งได้ดีได้อย่างไร เราก็ไปหา ต้นกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมนะครับ เอามาขยำขยำให้เละนะครับแล้วก็หนึ่งอย่างแล้วนะครับสองคือมะละกอที่สุกๆงอมๆอ่ะเอามาขยำให้เละนะครับ แล้วอันดับสามคือฟักทองแก่ๆ ฟักทองที่เรามาแกงบวชอะไรนะครับคือเอามาสับให้ละเอียดนะครับแล้วไปหมักกับน้ำสมุนไพรในตัวเราประมาณสัก เดือนหนึ่งน่าจะดีแต่ถ้าเร่งด่วนก็ประมาณครึ่งเดือน7วันถึง15วันนี้ก็ได้ถ้าเร่งด่วนนะแต่ถ้าให้ดีประมาณ1เดือนครับแล้วเราก็ไปฉีดพ่นช่วงอายุ80ถึง90วันแล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วแปลงนะครับแล้วก็พออายุ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวข้าวคือแล้วแต่อายุของพันธุ์ข้าวแล้วครับว่า บางพันธุ์ก็มี90วันบ้าง100วันบ้าง110วันบ้าง120วันบ้างก็แล้วแต่เราก็เก็บเกี่ยวตามระยะระยะไปนะครับนี่คือขั้นตอนของการทำนาไร้สารพิษนะครับ ถ้าเราทำตามขั้นตอนนี้ได้ปัญหาและอุปสรรคของการทำนาก็จะลดลงครับอันนี้คือเทคนิคย่อๆนะครับส่วนรายละเอียดนั้น เราสำคัญที่สุดคือเราต้องจะทำนาเกษตรไร้สารพิษได้อย่างไรคือเราต้องเป็นคนยอดขยันครับเพราะว่าเราถึงจะลดต้นทุนได้ส่วนใหญ่เราจะมาลงแรงครับคือลงแรงคือต้องทำเองทุกอย่างครับถึงจะได้เพราะว่าต้นทุนเราแทบจะไม่มีนะครับถ้าเรามีพันธุ์ข้าวเองเนี่ยเราจะมาเสียค่าน้ำมันไถ เสียค่าสูบน้ำ แค่นี้แหละครับ แต่ถ้าฤดูฝนมันก็ลดปัญหาเรื่องน้ำไปได้อีก เราก็จะลดต้นทุนไปได้อีก คือฤดูฝนเนี่ยฝนจะตกมาเป็นระยะระยะ เราก็จะไม่ต้องเสียต้นทุนเรื่องน้ำนะครับ เราก็จะเสียต้นทุนจริงๆก็คือเรื่องค่าน้ำมัน แล้วก็ค่าอุปกรณ์ที่ไปไถในนาแค่นั้นเอง รอบแรกจะหนักหน่อย เพราะว่ารอบที่สองคือการตัด นี่คือก็เสียน้ำมันเล็กน้อยนะครับ ต้นทุนไร่หนึ่งก็ไม่ถึง1,000 บาทนะครับ ถ้าทำจริงๆ แต่สำคัญที่สุดคือเราต้องเป็นคนยอดขยันนะครับ ก็คือหนึ่งขยันหาปุ๋ย ขยันหาเศษวัชพืชมาลงในนานะครับ แล้วก็ขยันทำเองแล้วก็ น้ำหมักต่างๆ แล้วก็ขยันไปหาพืชผักที่เราสวนมาเอามาทำเองอย่างนี้ครับ คือเทคนิคการทำนาไร้สารพิษ ต้นทุนถูกแล้วก็คุณภาพดี คนทานแล้วก็จะมีชีวิต ที่แข็งแรงนะครับ ครับ ผมขอแบ่งปันประสบการณ์เพียงแค่นี้นะครับ